สวัสดีครับร้านแบงค์โบ๊ทนะครับอู่โบ๊ทแปลงหน้าทำสีรถยนต์วันนี้มารีวิวเจ้าปาเจโร่นะครับ ก็จากการทำเปลี่ยนสีนะครับใหม่ทั้งคันเป็นเคสเงินสดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด detail ต่างๆนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ การทำงานความเรียบร้อยนะครับ เหมือนรถเราเองจริงหรือเปล่าตามที่เรา รีวิวนะครับ เราเริ่มจากพวกตะแกรงกันชนก่อนเลยครับ ตัวกันชนล่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นดำ jet black นะครับ ก็จะดำ มืดกว่าทั่วไปนะครับ ตัวครอบตัดหมอกนะครับ เห็นไหมครับเบ้าไฟ ตัว ตะแกรงในกระจังหน้านะครับพวกนี้เราก็จะพ่นให้ใหม่นะครับรถก็จะดูเหมือนใหม่ทั้งคันเลย แล้วก็ตามคิ้วขอบยางครับ สังเกตดู เราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด รถเนี่ยช่วงล่างเราก็จะไล่ตัดดำครับ ตามที่ลูกค้าต้องการเลย คิ้วโป่งยางก็เนียนสนิท งานติดนะครับ รายละเอียดต่างๆไอ้ขาวๆนี่ไม่ได้มีนะเป็นคราบยาตอนที่ขัดนะครับ อันนี้เดี๋ยวโดนน้ำแล้วก็ถูๆก็ออกนะครับ ในส่วนนี้ ครับบันไดเป็นดำเงา ดูตัวแผงจิ้งหรีดนะครับ การปัดน้ำฝน ตัวแป้นเบ้ากระจกครับ ตัวคิ้วเนี่ยครับรางน้ำก็จะดำเงา แล้วก็เปลี่ยนเป็น อะไรนะครับ ตัวแหลกหลังคานะครับ เป็น ดำเงาเช่นกัน ก็ ดูมิติมุกนะครับ สีนี้ตัวจริงอาจจะสวยมากนะครับ แต่ว่า โดยสีของโทนนี้กล้องจะจับรายละเอียดสีเนี่ยไม่ได้นะครับ จะไม่ค่อย เหมือนกับตัวจริงมากนะครับ สีโดยถ้าเป็นเขียวๆฟ้าๆลักษณะเฉดนี้นะครับ กล้องทุกยี่ห้อผมลองหมดแล้ว ก็มาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ ความเรียบร้อยสีก็จะไม่เปิดตามขอบยางทั้งหมดนะครับไม่ว่ารถท่านจะทำสีเดิมหรือจะเปลี่ยนสีใหม่นะครับ ตามขอบยางคิ้วอะไรต่างๆนะครับ จะไม่มีการเปิดการทำงานเลย ถ้าทำงานช่วยนะครับ เปิดมันก็จะมีปัญหา รถจะมองแบบโอ้ไม่เรียบร้อย เสียเงินทั้งทีทั้งหลายหมื่นนะครับ เรียกว่า หล่อมากแล้วก็ตัดชายล่างวิ่งดำนะครับ ก็คือทั้งคันเลย ก็จะดูเป็นสปอร์ตขึ้น ติชัดเจนประกายมุก นะครับเห็นไหม ครับ ปึ๊บ กลางวันกลางคืนไม่มืดแน่นอนครับโดดเด่นแล้วก็รายละเอียดภายในฝาท้ายนะครับ ดูความเรียบร้อยของเราก่อน ครับ รับประกันครับว่าไม่ผิดหวังทุกสีอยากได้แบบไหนเฉดไหน คุยกันได้ครับไม่จำเป็นว่าจะต้อง ทำสูตรที่เราตั้งขึ้นมาทั้งหมดครับ ลูกค้าอยากจะได้ปรับไปเปลี่ยนไปแนวไหนทิศทางไหนนะครับอยากจะประกายเหลือบไปแหวกก็ได้ครับ ก็ลองมาคุยกันว่าโอเคผสมขึ้นมาแล้วมันเหมาะไหมมันโอเคไหม เราชอบไหมนะครับถ้าชอบก็จัดให้ครับเต็มที่ เราก็จะได้ทำเฉดใหม่ๆด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ไม่มีอะไรนะครับยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยครับพี่เพื่อนๆขอบพระคุณมากๆนะครับที่ไลค์และแชร์ให้เราตลอดเลยแล้วก็ ติดต่อเราได้ที่เบอร์โทร 0868922789 นะครับ สอบถามปรึกษาได้นะครับไม่ทำไม่ว่ากันนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเฉดนะ แต่มันจะเป็นเขียวอมฟ้าเหมือนเขียวมรกตครับแล้วก็ จะมีมิติของมุกฟ้านะครับสังเกตที่เวลาโดนไฟนะครับเห็นไหมครับมุกฟ้าน้ำเงินจะขึ้นมาที่ช่วง ตามสันตามโค้งนะครับ ยังไงก็ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ฝากรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากมากครับสวัสดีครับ